สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปไหว้อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะคะ ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลยี่เป็งพอดีนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการตกแต่งประดับประดาด้วยโคมล้านนาสวยงามมากมายเลยนะคะ ตามพวกเราเข้ามาเลยกันเลยนะคะ เข้าไปในอุโมงค์โดมนะคะ โคมล้านนาค่ะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะคะ สวยมากมายเลยนะคะ ประดับประดาด้วยโคมล้านนาหลากหลายสีเลยนะคะ ตอนนี้เราไปอยู่ในอุโมงค์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยจริงๆ นี่เราแพลนไปรอบๆให้ดูเลยนะคะ Yes ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า